สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Moonlight Farm อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
เส้นทางการเดินทางไปยังไร่ Moonrise Farm โดยเริ่มจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ ให้ขับรถตรงไปตามป้ายบอกทางอำเภอเชียงดาว ขับรถไปประมาณ 1 ชั่วโมง จะเจอกับตลาดสดแม่มาลัย ขับรถต่อไปอีกประมาณ 15 นาที เราจะเจอกับโรงเรียนบ้านปากกว้าง เมื่อถึงโรงเรียนบ้านปากกว้างให้ทำการยูเทิร์นหรือกลับรถ และสังเกตป้ายบอกทางม่อนล้อมดาวทางซ้ายมือ จากนั้นเมื่อถึงป้ายบอกทางให้เลี้ยวซ้าย และตรงไปอีกประมาณ 3-5 นาที ก็จะเจอกับไร่ Moonrise Farm หรือไร่งาดำออร์แกนิกที่ใช้พื้นที่ปลูกกว่า 40 ไร่
สวัสดีครับผมพรชัยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ผมอยู่ที่ไร่ Moonrise Farm ของดร.ทวีศักดิ์นะครับที่นี่เป็นไร่งาดำเกษตรอินทรีย์นะครับลองมาดูกันครับว่าไร่งาดำเกษตรอินทรีย์นั้นมีอะไรกันบ้างครับตามผมมาเลยครับ ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับวันนี้เราอยู่ที่ไร่ Moonrise Farm ของอาจารย์นะครับอันนี้อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ใช่ใช่ ครับผม
นะครับผมอาจารย์ อันนี้คือสวรรค์ของอาจารย์หลังจากเกษียณอายุเลยใช่ไหมครับที่นี่
มันจะบอกเป็นสวรรค์ผมคงไม่ได้นะเพราะว่า
ครับผม
สวรรค์ที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นสวรรค์ที่มาจากแรงบันดาลใจจากแฟนผมอะเนาะ
ครับ
เพราะว่าภรรยาผมนี่เขาติดโทรทัศน์ช่อง3รายการหนึ่งนะ
ครับ
เป็นหนังชื่อเรื่องธรณีนี่ใครครองแกก็มีความฝันกันนะผมว่าสักวันหนึ่งหลังจากผมเกษียณแล้วเนี่ย
เกษียณอายุราชการแล้วครับ
ก็มาใช้ชีวิตแบบอย่างเงี้ย ส่วนผมเองก็เผอิญผมเกษียณแล้วก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเราไปหาที่ที่ไหนได้ไปดูที่ที่ สะเมิง
ครับ
แม่ริมแม่แตงเชียงดาว เราก็มาจบที่ตรงเนี้ยตรงมุมต้นสักตรงเนี้ยเนาะ
ครับอืม
ชี้ตรงเนี้ยนะต้นสักตรงเนี้ย
ครับครับ
แฟนก็ไปยืนดูแล้วเขาก็ น้ำตาไหลอ่ะ
ครับ
ผมก็บอกโอ้ยสงสัยกูเสียตังค์แน่เลยมาตรงนี้แล้ววะ
<laughs> ครับ
แต่ว่าพื้นที่มันใหญ่มากอ่ะใหญ่มากจนกระทั่งผม
ครับ
ไม่รู้จะเอาเงินที่ได้มาทำไง ก็บอกแฟนกันว่าถ้าจะซื้อตรงนี้เนี่ยพ่อไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วนะเพราะว่าซื้อแล้วก็คงยังไม่มีเงินพัฒนา
ครับ
อย่างที่ผมเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยผมใช้เวลาพัฒนาประมาณ 7-8 ปีแต่ก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรนะซื้อมาก็เพื่อ
ครับ
หวังว่าสักวันหนึ่งนะไม่ได้คิดว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ตอนนั้นไม่รู้จริงๆว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นจริง
ครับผม ครับผม ตอนนี้เป็นไร่งา ทำไมอาจารย์ถึงเลือกลงงาไว้ตรงที่ตรงนี้ล่ะครับอาจารย์
ผมไม่ชอบอะข้าวโพด
อะฮะ
อ้อยนี่ผมไม่ชอบเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
เรามีความรู้ว่าพวกนี้มันไม่ได้รักษาสภาพแวดล้อมเลย
ครับ
แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าพอดีมันมีงาอยู่โซนหนึ่งแล้วก็คนที่เขาอยู่กับผมที่เนี่ยที่เขามาช่วยผมแต่ตอนต้นเลยนะ
อืม ครับ
เขาปลูกงาอยู่แล้วแล้วเขาก็บอกผมว่า เอ๊ะลุงถ้าผมจะขอเช่าพื้นที่ลุงเนี่ยพอเขารู้ว่าผมมาซื้อ
อะฮะครับ
จะขอปลูกงาต่อ ผมก็บอกได้ปลูกได้แต่ว่าขออย่างเดียวก็คือให้ปลูกบนพื้นฐานของ concept เราก็คือปลูกแบบธรรมชาติ
อ๋อ
ต้องไม่ใช้ยาฆ่าแมลงต้องไม่ใช้อะไรตอนนั้นก็วุ่นวายพอควรกันกว่าจะเปลี่ยนวิธีคิดเขาได้เนาะ
ครับครับ ครับ
แต่ก็ดีใจที่เขายอมรับและเขาก็เลยขยายพื้นที่ปลูกงาของเขาตอนแรกปลูกไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อครับครับ
นะแล้วก็ไถข้าวโพดไถอ้อยออกหมดเนี่ยในพื้นที่40กว่าไร่ทั้งหมดเนี่ยแล้วเขาก็เริ่มปลูกงาของเขามา ผมก็ยังไม่ได้คิดจะพัฒนาเป็นอะไรต่อยอดนะเพียงแต่ว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นพืชที่มันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายธรรมชาติ
ครับ
ก็ให้เขาปลูกงาไป
ครับ
นะครับและหลังจากนั้นพอเขาปลูกงาไปเสร็จผมก็ ค่อยๆ จะพูดยังไงดีอ่ะค่อยๆมาดูมันแล้วก็เริ่มคิดว่าตรงนี้จะทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ที่มาที่ไปเนาะก็ประจวบเหมาะอีกก็คุยกับลูกสาวผม ที่ออสเห็นเนี่ย
ครับ
ที่มันเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยเพราะว่าลูกสาวผมเนี่ยเขา จบสถาปัตย์มาแล้วเขาเอาเพื่อนเขาที่จบทางด้าน landscape มาเนี่ย
ครับ
เขาให้ผมทำ landscape ไป ก็ทำ landscape ไปเสร็จแล้วแหละแล้วก็เสียเงินไปเพื่อวัดระดับอะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาช่วยผมวางแปลนวางทุกอย่างที่เห็นเนี่ย
อ๋อครับ
นั้นไอ้ถามว่าคำว่าปลูกงาเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นอันหนึ่งแต่ถามว่าสิ่งที่ผมหวังตอนนั้นเนี่ยกลับกลายไม่ใช่จากงาโดยตรงนะ
ครับ
ผมกลับหวังว่าชีวิตผมที่จะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ร่วมกับชาวไร่ที่เขาปลูกงาแล้วผมมีความสุขมันได้ไง ก็อย่างที่ออสเห็นเนี่ยก็ใช้เวลา
ครับผม
7-8 ปีกว่าจะทำถึงขั้นนี้ได้
ครับ